ครับสวัสดีครับจากคลิปที่แล้วผมก็ได้พาทุกคนไปเปิดบัญชีธนาคารออนไลน์นะครับแบบไม่มีสมุดของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับหรือว่า SCB แล้วทีนี้เปิดมาเราไม่ได้อะไรเลยนะครับเราได้แค่ อะไรนะเลขที่บัญชีนะครับแล้วก็สาขาของเราแค่นั้นและทีนี้มันก็มีปัญหาอีกนะครับว่าเวลาจะไปกดเงินอะไรอย่างนี้มันก็ไม่ค่อยสะดวกนะครับเพราะมันต้องใช้โทรศัพท์ในการไปถอนเงิน หรือว่าฝากเงินอะไรอย่างนี้ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปสมัครบัญชีพร้อมเพย์แล้วก็บัตรเดบิตนะครับ2อย่างเลยวันนี้ทำ2อย่าง บัญชีพร้อมเพย์เนี่ยก็สมัครจะผูกกับบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ส่วนบัตรเดบิตเนี่ย ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับเดี๋ยวผมจะไปบอกรายละเอียดว่าเสียประมาณเท่าไหร่นะ เดี๋ยว ขั้นแรกผมจะพาทุกคนไปสมัครพร้อมเพย์ก่อนแล้วกันนะครับ โดยเข้าไปที่ ขีด3ขีดด้านล่างนะครับ กดเข้ามาก็ใส่รหัสของเรานะครับรหัสแอปพลิเคชันของเรานะครับ เข้ามาแล้วก็กดเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ อันนี้ทำสดๆไปพร้อมท่านผู้ชมเลยนะครับทำตามผมได้เลยนะครับ แล้วก็เลื่อนไปหาจัดการ SCB พร้อมเพย์นะครับ แล้วก็กดถัดไปนะครับ จากนั้นเขาจะถามเราว่าจะผูกกับบัตรประจำตัวประชาชนหรือว่าผูกกับเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับกดไปที่เบอร์กดไปที่เลขบัตรประจำตัวประชาชนของเรานะครับ กดเสร็จแล้วเขาก็จะถามเราอีกเผื่อละบางคนมีหลายบัญชีมันก็จะโชว์มาหลายบัญชีแต่อันนี้ผมมีบัญชีเดียวมันก็เลยโชว์มาบัญชีเดียวนะครับให้กดติ๊กข้างหน้าเลขบัญชีนะครับว่าเราเลือกบัญชีนี้ แล้วก็กดข้างล่างผูกบัญชีครับ แล้วก็กดข้างหน้าเบอร์โทรศัพท์ของเรา เพื่อรอรับ SMS นะครับยืนยัน จากนั้นกดถัดไปครับ รอ SMS ครับ เข้ามาแล้วครับ เราเข้าไปดู SMS 114617 กรอกเข้าไปครับมาแล้ว สำเร็จแล้วครับเนี่ยผูกบัญชีเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็เราก็ได้ผูก บัญชีออมทรัพย์ SCB ของเราเข้ากับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนแล้วนะครับ ตอนนี้ ใครที่โอนเงินผ่าน หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเรานะครับ โดยวิธีโอนผ่านพร้อมเพย์เนี่ยก็จะเข้าบัญชีของเราเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานรัฐหรือว่า ใครที่โอนเข้ามาก็ตามนะครับ มันจะเข้าแล้ว อันนี้เสร็จไปอย่างหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปผมก็จะพาทุกคนไปทดสอบดูนะครับว่า ถ้าจะโอนตังจากธนาคารอื่นโดยผ่านพร้อมเพย์เนี่ย มันจะเข้ามาไหมครับ ครับ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับ ฝั่งซ้ายจะเป็น บัญชีต้นทางนะครับ ฝั่งขวาจะเป็นบัญชี SCB ที่เราสมัครพร้อมเพย์ไปนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เลือกวงเงินไปแล้วนะครับ จำนวน 400 บาท แล้วก็ใส่หมายเลขพร้อมเพย์ไปแล้วนะครับ เป็นเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ที่เราสมัครไปเมื่อกี้นะครับ ผมจะโอนไป 400 บาทนะ ทำไมต้องโอน 400 ครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอาจำนวนเงินเนี้ยไปสมัครบัตร เดบิตนะครับ ก็จะ กดต่อไปเลยนะครับ ตอน มาดูปฏิกิริยากันนะครับ เนี่ยเขาก็จะถามชื่อนี้ใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมครับ มันขึ้นชื่อเรามาเลยครับ แล้วก็กดยืนยันครับ นี่ครับทำรายการสำเร็จ ตอนนี้ต้นทางเราทำรายการสำเร็จแล้วนะครับ มาดูปลายทางแล้วนะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ มาแล้วครับ รายการเดินบัญชีครับ บวก 400 บาทนะครับ ด้านล่าง ครับ หลังจากที่โอนมาแล้วนะครับ ตอนนี้หน้าจอของผมก็ยังเป็น0 บาทนะครับ ไอตัวข้างบนน่ะมันยังไม่อัปเดตนะครับ แต่ถ้าเรามาดูข้างล่างนะครับ กดตรงลูกศรเนี่ยนะครับ ประเภทบัญชีออมทรัพย์เนี่ยด้านล่างเนี่ยกดลูกศรตรงชี้ลง เขาจะมีบอกนะครับว่ายอดเงินที่เราใช้ได้มีอยู่ 400 บาทนะครับ อันนี้ก็คือวงเงินที่เราโอนมาเมื่อกี้นะ ตอนนี้ในบัญชีนี้มีเงิน 400 บาทแล้วนะครับ ก็ปล่อยให้เขา อัปเดตไปก่อน แต่เราก็ทำธุรกรรมอื่นๆได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวต่อไปผมก็จะพาทุกคนไปสมัครบัตรเดบิตนะครับ บัตรเดบิตคือบัตรอะไรนะครับ บัตรเดบิตก็คือบัตร ATM นั่นแหละครับ แต่มันสามารถทำได้มากกว่าบัตร ATM ครับ ก็คือสามารถรูดจ่ายตาม มินิมาร์ททั่วไปหรือว่าตามปั๊มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าซื้อของออนไลน์ก็ได้นะครับ พิเศษมากกว่าบัตร ATM อยู่ แต่ตรงนี้มีค่าใช้จ่ายนะครับ มันจะมีค่าใช้จ่าย เดี๋ยวผมจะบอกในรายละเอียดแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีสมัครก่อน แต่ก่อนที่จะสมัครเนี่ยต้องมีเงินในบัญชีก่อนนะครับ โดยเข้าไปที่ เหมือนเดิมครับ ไม่ใช่ครับ ขออภัยนะครับ เข้าไปที่ธุรกรรมของฉันนะครับ กด เข้าไป นี่นะครับเขาก็จะมีบอกเลยครับเลื่อนมาให้เจอคำว่าบัตรเดบิตนะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ กดบัตรเดบิตอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ กดสมัครบัตรเดบิตนะครับด้านบน กดไปเขาก็จะมี คำถามนะครับว่า มันปกติมันจะมีอยู่2บัตรนะครับที่ผมเข้าไปดูมาข้างต้นแล้ว เราก็ต้องอ่านนะครับกดอ่านเอกสารเปรียบเทียบนะครับว่า2บัตรนี้เราจะเลือกอันไหนนะครับ รอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับเขาก็จะมีให้เราเลือกนะครับมี2บัตรมีบัตรเดบิตแบบ Mastercard แล้วก็อีกอันจะเป็นบัตรเดบิตแบบ Visa นะครับ วันนี้ผมจะเลือกบัตรเดบิตแบบ Visa นะส่วนรายละเอียดต่างกันยังไงเนี่ยเข้าไปอ่านดูกันเองนะครับ แต่ค่าใช้จ่ายเนี่ยเท่ากันผมก็เลยเลือก Visa นะ แล้วก็กดถัดไปครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เลือกนะ เนี่ยหน้านี้เขาจะให้เราเลือก ว่าจะเอาเป็นบัตร Visa หรือว่าบัตรแบบ Mastercard นะครับ แล้วก็ข้างล่างก็จะมีนะครับค่าธรรมเนียมรายปี อันนี้200 บาท แล้วก็ค่าธรรมเนียมแรกเข้า100 บาทค่าจัดส่งไม่มีนะครับ แล้วก็ข้างล่างสุดเขาจะบอกว่าคุณจะได้รับบัตรเดบิตภายใน7วันทำการหลังจากที่สมัครบัตรเดบิตแล้วก็คือสมัครเสร็จแล้วก็นับต่อไปอีก7วันนะครับ เราถึงจะได้บัตร โอเคเราอ่านข้อกำหนดและเงื่อนไขนะครับอ่านเสร็จแล้วก็กดติ๊กถูกข้างหน้า นี่นะครับค่าใช้จ่ายเขาก็300เดี๋ยวมันจะมีอย่างอื่นอีก หรือเปล่าเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับ ตรวจสอบข้อมูลครับ ก็จะมีข้อกำหนดและเงื่อนไขให้เราอ่านอีกนะครับแล้วก็อ่านแล้วก็กดยอมรับ จะมีให้ตรวจสอบข้อมูลนะครับ นี่นะครับจะมีที่อยู่สำหรับจัดส่งบัตรเดบิตนะครับเขาก็จะมีที่อยู่ของเราตรวจสอบดูว่าถูกต้องไหมครับ ถ้าถูกต้องเราก็กดยืนยันครับ หน้านี้เขาจะถามว่าให้เราเลือกเบอร์มือถือเพื่อรับรหัส OTP ทาง SMS นะครับ เราก็กดถัดไปครับ รอรหัสเข้ามานะครับตอนนี้ นี่เข้ามาแล้ว นี่นะครับเขาก็จะมีแจ้งเตือนมาว่าสมัครบัตรเดบิตสำเร็จ ตอนนี้เราก็สมัครแล้ว สมัครสำเร็จแล้ว ค่าใช้จ่ายทั้งหมดสำหรับการเปิดบัตรเดบิตนะครับ ก็มีค่าธรรมเนียมรายปี 200 บาท ค่าธรรมเนียมแรกเข้า 100 บาท มีแค่นี้นะครับ ไม่ได้มีอย่างอื่นเพิ่มเติมนะ ส่วนต่อไปก็เราก็จะเสียแค่ปีละ 200 นะครับสำหรับรักษาบัตรตัวนี้ไว้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ